สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ คุณผู้ฟังคงจะทราบว่าในสมัยรัชกาลที่ 5 มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก และในหลายๆเรื่องด้วยกันค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของการกำหนดคำนำหน้าพระนามและลำดับพระอิสริยยศแห่งพระมเหสีอย่างเป็นทางการ ซึ่งมีแบบแผนที่ชัดเจนแน่นอน ทั้งนี้ก็เพื่อกำหนดพระราชโอรสผู้ที่จะสืบราชสมบัติต่อไปนะคะ ซึ่งวันนี้เรื่องหลักที่จะเล่าให้คุณผู้ฟังฟังก็คือเรื่องของเจ้าคุณจอมมารดาแพรและพระราชธิดาที่เป็นที่รักยิ่งของรัชกาลที่ 5 ค่ะคุณผู้ฟัง การกำหนดคำนำหน้าพระนามและลำดับพระอิสริยยศแห่งพระมเหสีนี่นะคะลำดับสูงสุดก็คือสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ รองลงมาก็คือสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชเทวี ถัดมาก็คือพระนางเจ้ากับพระราชเทวี และถัดมาอีกก็คือพระอัครชายาเธอและพระราชชายาตามลำดับค่ะ กรมพระยานริศรานุวัติวงศ์และกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้นิพนธ์ไว้ว่า คำว่าพระสนมซึ่งเป็นคำใช้เรียกสามัญชนที่อยู่ในฐานะพระภรรยาเจ้านั้น เป็นคำที่ไม่นิยมเรียกในสมัยรัชกาลที่ 5 หากเรียกกันเองว่าเจ้าจอม เจ้าจอมอยู่งานและเจ้าจอมมารดาแทนคำว่าพระสนม เจ้าคุณจอมมารดาแพรหรือเจ้าคุณพระประยุรวงศ์เป็นธิดาเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์และท่านผู้หญิงอิ่ม เมื่อเจ้าคุณจอมมารดาแพรอายุได้ 13 ปี สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ซึ่งเป็นต้นตระกูลบุญนาค ก็ได้นำท่านไปรับราชการฝ่ายใน โดยฝากกับเจ้าจอมมารดาเที่ยงในรัชกาลที่ 4 ซึ่งเจ้าจอมมารดาเที่ยงก็ให้ท่านไปอยู่กับพระองค์เจ้าโสมาวดี ซึ่งเป็นพระราชธิดาเจ้าจอมมารดาเที่ยงเอง รัชกาลที่ 5 ในครั้งนั้นยังคงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ ได้เกิดความรักใคร่กับคุณแพรขึ้น เจ้าจอมมารดาเที่ยงจึงกราบทูลรัชกาลที่ 4 ให้ทรงทราบ และตรัสขอคุณแพรจากพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ คุณแพรจึงกลายเป็นหม่อมแพร และต่อมาได้เลื่อนเป็นเจ้าจอมมารดาแพรในตำแหน่งพระสนมเอก ต่อมาอีกก็ได้รับการสถาปนาเป็นเจ้าคุณจอมมารดาแพรซึ่งเป็นท่านเดียวในรัชกาลที่ 5 ที่ดำรงพระยศสูงสุดในกลุ่มพระภรรยาสามัญชน โดยโปรดเกล้าให้เปลี่ยนเครื่องในพานทอง เครื่องยศของเจ้าคุณจอมมารดาแพรเป็นทองคำลงยาราชาวดี เทียบเท่าพระภรรยาเจ้า ได้รับการยกย่องเหนือกว่าพระสนมเอกท่านอื่นๆ ให้ใช้ราชาศัพท์กับเจ้าคุณจอมมารดาแพร เช่นคำว่าสงฆ์บรรทม เสด็จ เป็นต้น เจ้าคุณจอมมารดาแพรมีพระราชธิดา3พระองค์ ซึ่งพระราชธิดาที่ประสูติจากเจ้าคุณจอมมารดาแพรและเป็นที่ทรงโปรดปรานอย่างยิ่งในรัชกาลที่ 5 ก็คือพระองค์เจ้าศรีวิไลลักษณ์ สุนทรศักดิกัลยาวดี กรมขุนสุพรรณภาควดี ซึ่งรัชกาลที่ 5 ทรงออกโอษฐ์ว่าทรงเป็นลูกคู่ทุกข์คู่ยาก พระองค์เจ้าศรีวิไลลักษณ์ เป็นพระราชธิดาพระองค์แรกในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ประสูติแต่เจ้าคุณพระประยุรวงศ์และเป็นเหลนของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์หรือช่วงบุญนาค ซึ่งเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินในรัชกาลที่ 5 ในช่วงต้นค่ะ พระองค์เจ้าศรีวิไลลักษณ์ประสูติเมื่อวันศุกร์ขึ้น 5 ค่ำเดือน 9 ปีมะโรง ตรงกับวันที่ 24 กรกฎาคม พ.ศ. 2411 รัชกาลที่ 5 ตรัสเรียกพระองค์ว่าเจ้าหนู พระเจ้าน้องทั้งหลายทรงเรียกว่าพี่หนู และชาววังเรียกว่าเสด็จพระองค์ใหญ่ พระองค์มีพระขนิษฐาที่ประสูติร่วมพระมารดาอีก2พระองค์ ซึ่งมีพระนามคล้องจองกันได้แก่ศรีวิไลลักษณ์ สุวภักดิ์วิไลพันธ์ และบัณฑรวรรณวโรภาส พระองค์เป็นพระเจ้าลูกเธอที่ประสูติตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวยังทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอในรัชกาลที่ 4 ประทับอยู่ณพระตำหนักสวนกุหลาบภายในพระบรมมหาราชวัง และเมื่อหม่อมแพรใกล้จะคลอดพระหน่อจึงต้องหาสถานที่คลอดนอกพระบรมมหาราชวัง เนื่องจากตามพระราชประเพณีนั้น นอกจากจะประสูติพระราชโอรสและพระราชธิดาแล้ว จะให้หญิงใดคลอดลูกภายในพระบรมมหาราชวังไม่ได้ โดยที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ได้จัดวังนันทอุทยาน พระราชทานให้เป็นสถานที่ในการคลอดพระหน่อ หม่อมแพรทรงครรภ์เพียง7 เดือนก็ประสูติพระหน่อก่อนกำหนด เมื่อประสูตินั้นพระองค์ยังอยู่ในถุงน้ำคร่ำ ทำให้หมอเข้าใจว่าพระองค์คงสิ้นพระชนม์ จึงให้หาหม้อขนันจะเอาใส่ไปถ่วงน้ำตามประเพณี แต่เจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์หรือวรบุญนาคซึ่งเป็นครัวตา อยากจะรู้ว่าเป็นพระองค์หญิงหรือพระองค์ชาย จึงให้ฉีกถุงน้ำคร่ำออก พบว่าพระองค์เจ้าศรีวิไลลักษณ์ยังหายพระทัยอยู่ จึงช่วยกันประคบประหงมเลี้ยงดูจนสามารถมีพระชนอยู่ได้ ต่อมาหม่อมแพรและพระธิดาจึงได้ย้ายกลับเข้าไปประทับณพระตำหนักสวนกุหลาบตามเดิม เมื่อแรกประสูตินั้นพระองค์มีพระอิสริยยศที่หม่อมเจ้าศรีวิไลลักษณ์ ต่อมาเมื่อพระราชบิดาขึ้นครองราชสมบัติแล้ว หม่อมเจ้าศรีวิไลลักษณ์จึงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าศรีวิไลลักษณ์ สุนทรศักดิกัลยาวดี พระองค์เจ้าศรีวิไลลักษณ์ได้รับพระกรุณายกย่องพระเกียรติยศยิ่งกว่าพระเจ้าลูกเธอพระองค์อื่นหลายประการ เนื่องจากพระองค์เป็นพระเจ้าลูกเธอที่อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพระบรมชนก ตั้งแต่คราวที่ประสบปัญหาต่างๆในการเสด็จขึ้นครองราชสมบัติในระยะแรก ซึ่งทั้งนี้พระเกียรติยศที่ได้รับเห็นได้จากสร้อยพระนามก็คือสุนทรศักดิกัลยาวดี ซึ่งตามปกติแล้วสร้อยพระนามมักจะมีแต่ในพระนามของเจ้าฟ้าที่ประสูติแต่พระภรรยาเจ้า และในพิธีโสกันก็ยังโปรดให้ทำพิธีเขาไกรลาศใหญ่ เช่นเดียวกับเขาไกรลาศของเจ้าฟ้าเป็นต้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักถึงเอกราชและความมั่นคงของประเทศ ทรงพยายามแก้ไขสถานการณ์ต่างๆให้ดีขึ้น มีพระราชกระแสที่จะส่งพระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าศรีวิไลลักษณ์เดินทางไปศึกษาต่อยังประเทศอังกฤษ ในฐานะองค์ทายาทของพระมหากษัตริย์สยาม ในการตั้งพระราชธิดาองค์โปรดให้ไปศึกษาต่อยังต่างประเทศครั้งนั้น ทรงตั้งพระราชหฤทัยให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยาภานุพันธุวงศ์วรเดช ได้เสด็จไปด้วยในฐานะพี่เลี้ยง และได้ทาบทามเจ้าพระยาสุรวงศ์วัยวัฒน์ผู้เป็นขรัวตาของพระองค์ศรีวิไลลักษณ์ด้วยพระองค์เอง ดังปรากฏในพระราชหัตถเลขาพระราชทานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยาภานุพันธุวงศ์วรเดช ซึ่งเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีหรือเจิมแสงชูโตได้บันทึกไว้มีเนื้อความว่า กรมพระราชวังบวร หรือกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ มิสเตอร์น็อกซ์ หรือโทมัสยอสน็อกกงสุลอังกฤษ คิดจะเอาพระโอรสองค์ใหญ่มีพระนามว่าพระองค์เจ้าวิไลส่งไปประเทศอังกฤษ เพื่อมิสเตอร์น็อกจะเปิดเผยที่เมืองอังกฤษว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่มีพระบรมราชโอรส มีแต่พระราชธิดาพระองค์ใหญ่ ก็คือกรมขุนสุพรรณ ส่วนกรมพระราชวังบวรมีพระโอรส พระโอรสนี้จะเป็นรัชทายาทต่อไป เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงทราบดังนี้แล้วจึงทรงพระวิตก คิดจะให้สมเด็จวังบูรพากำชับให้กรมขุนสุพรรณออกไปเรียนวิชาณประเทศอังกฤษ ความที่ทรงหวังในเวลานั้นจะโปรดเกล้าให้กรมขุนสุพรรณเป็นควีนวิกตอเรีย และสมเด็จวังบูรพาเป็นพรินซ์อัลเบิร์ต ก็คือเปรียบกับประเทศอังกฤษมีควีนวิกตอเรียและเจ้าชายอัลเบิร์ตพระราชสวามี เวลานั้นได้จัดผู้ที่จะตามเสด็จไปประเทศยุโรปไว้พร้อม ถึงกับได้กำหนดวันที่จะเสด็จออกจากกรุงเทพ ในเวลาไม่กี่เดือนต่อมาก็รับทราบว่าสมเด็จพระพันวษามาตุฉาเจ้า หรือสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้าทรงพระครรภ์ในไม่ช้าก็ประสูติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ พระราชดำริดังกล่าวจึงเป็นอันระงับไป ในการพระราชพิธีทวีธาภิเษกสมโภชสิริราชสมบัติ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงพระราชดำริว่า ในการพระราชพิธีทวีธาภิเษกสมโภชสิริราชสมบัติครั้งนี้ การทั้งปวงได้จัดเป็นคู่คู่กันมา ได้พระราชทานพระเกียรติยศพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์หนึ่งแล้ว ควรจะพระราชทานพระเกียรติยศแก่พระเจ้าลูกเธอพระองค์หนึ่งให้เป็นคู่กัน ตามราชประเพณีแต่ก่อนก็เคยมีตัวอย่าง ดังนั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงโปรดเกล้าสถาปนาพระองค์เจ้าศรีวิไลลักษณ์เป็นพระองค์เจ้าต่างกรมฝ่ายในเมื่อวันที่ 10 มกราคม พ.ศ. 2446 มีพระนามว่าพระเจ้าลูกเธอกรมขุนสุพรรณภาควดี การที่พระองค์ได้รับการสถาปนาเป็นพระองค์เจ้าต่างกรมฝ่ายในที่กรมขุนนั้น เป็นการทรงกรมเท่ากับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอชั้นเจ้าฟ้า ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ได้รับพระราชทานจากพระบรมราชชนกเป็นพิเศษอีก เนื่องจากตามธรรมเนียมการทรงกรมของพระเจ้าลูกเธอชั้นพระองค์เจ้านั้น จะเริ่มทรงกรมที่กรมหมื่น และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอชั้นเจ้าฟ้า จะเริ่มทรงกรมที่กรมขุน นอกจากนี้พระองค์ยังเป็นพระราชธิดาในรัชกาลที่ 5 พระองค์แรก และเป็นพระเจ้าลูกเธอชั้นพระองค์เจ้าในรัชกาลที่ 5 พระองค์เดียว ที่ได้รับการสถาปนาให้เป็นเจ้าต่างกรม เนื่องจากพระองค์เจ้าศรีวิไลลักษณ์เป็นที่เคารพรักแก่พระเจ้าน้อง ดังนั้นเมื่อพระองค์ทรงได้รับการสถาปนาเป็นพระองค์เจ้าต่างกรมฝ่ายใน พระเจ้าน้องนางเธอทั้งหลายก็ต่างพากันยินดี และได้ส่งเข้าเงินกันทำสร้อยพระกรประดับเพชรถวายพระองค์ด้วย และในงานฉลองการทรงกรมในครั้งนั้น เป็นที่กล่าวขานถึงความสนุกสนานและยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการจัดงานนิทรรศการและก็การประกวดตลับงา ซึ่งมีผู้ส่งตลับงาเข้าร่วมงานครั้งนี้ถึงหลายร้อยใบด้วยกัน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้โปรดให้พระเจ้าลูกเธอกรมขุนสุพรรณภาควดี มีหน้าที่ดูแลพระเจ้าน้องที่ยังทรงพระเยาว์ ถึงแม้พระองค์จะประสูตินอกเศวตฉัตร แต่พระองค์ก็ทรงเป็นที่เคารพและรักใคร่ของพระเจ้าน้องที่ประสูติในพระเศวตฉัตรทุกพระองค์ ในการดูแลพระกนิษฐานั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานเกียรติให้พระองค์เป็นผู้สั่งพระเจ้าน้องทั้งหลายให้เป็นสาว ซึ่งตามธรรมเนียมการเป็นสาวของสตรีในพระราชสำนักฝ่ายในนั้น จะต้องได้รับอนุญาตจากผู้ใหญ่ก่อน เมื่อพระเจ้าลูกเธอหลายพระองค์ทรงโสกันแล้ว ยังคงแต่งพระองค์ด้วยเสื้อคอกระเช้ามีริบบิ้นร้อยรอบพระศออยู่ สมเด็จพระบรมชนกนาถจึงรับสั่งว่า เจ้าหนูเมื่อไหร่จะมีพระบรมราชโองการให้น้องๆเป็นสาวเสียที ซึ่งพระองค์ก็ทรงสั่งให้พระกนิษฐาเปลี่ยนเครื่องทรงเป็นพระสพัก เนื่องจากพระองค์เจ้าศรีวิไลลักษณ์ทรงประชวรเรื้อรังมานาน พระองค์ได้สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม พ.ศ.
2447 มีพระชนษาเพียง 36 ปี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดงานบำเพ็ญพระราชกุศลณพระราชวังบางปะอิน โดยใช้พระที่นั่งไอศวรรย์ทิพยอาสน์เป็นที่ประดิษฐานพระศพ และโปรดให้จัดงานพระราชทานเพลิงพระศพณวัดนิเวศธรรมประวัติ ในงานพระศพนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงฉลองพระองค์สีขาว ซึ่งถือว่าเป็นการพระราชทานพระเกียรติยศแก่พระเจ้าลูกยาเธอพระองค์นี้อย่างสูง เนื่องจากโดยทั่วไปพระมหากษัตริย์จะทรงฉลองพระองค์สีขาวเฉพาะงานถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระบรมราชบุปการี นอกจากนี้พระองค์ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้แปลนิทานชาดกตอนต้นเพื่อพิมพ์เป็นหนังสือสำหรับแจกในงานพระศพ ซึ่งแต่เดิมนั้นหนังสือสำหรับแจกในงานพระศพจะเป็นบทสวดมนต์หรือหนังสือที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา พระองค์จึงมีพระราชดำริว่าหนังสือแจกซึ่งเป็นพระธรรมปริยายที่ลึกซึ้งคนไม่ชอบอ่าน ดังนั้นพระองค์จึงเปลี่ยนเป็นนิทานชาดกแทน พร้อมกันนี้ได้แนะนำไว้ตอนต้นว่าหนังสือควรแจกพิมพ์เรื่องที่คนชอบอ่าน นั่นคือความเป็นที่สุดของเจ้าคุณพระประยูรวงศ์และพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ ที่ได้รับความรักความเมตตาจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ค่ะคุณผู้ฟัง ขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาชาติ .net วิกิพีเดีย ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ